ตะเบ้ครับ
วิ่งพองตกใจหมดเลยกูอะ
ก็ กำลังทำอะไรครับท่านประหลัดของผม
ไอ้พองอย่าเอ็ดไปด้วย
ทำไมถึงดังไม่ได้เอ็ดไม่ได้
เอ้าตอนนี้กูขังสีไผ่ไว้ในห้อง
ไปขังสีไพได้ยังไงสีไพไม่ใช่เป็ดใช่ไก่ปล่อยสีไพเขาออกมาซะแกสร้างบาปกรรมมากนักรู้ไหมไปพากเมียเขามาจากผัวไปพากลูกเขามาจากแม่ลูกเขาอ้อนร้องหิวนมอยู่ที่บ้านแล้วลูกเขาจะกินผัวที่ไหนอ่ะ
เอา เออ ไอ้พอง มึงพูดถูกไหมเนี่ย
พูดถูกสมดจะเอาที่ไหนมาพูดถูกอีกล่ะ แกกำลังจะทำอะไร
โกกำลังจะแต่งงาน
จะแต่งงาน
ใช่
จะได้แต่งหรือแก
ทำไมอ่ะ
สีจะตายก่อนแต่งนะ
เฮ้ย
หูชักเริ่มเฟ็ดซะแล้วอ่ะ
เอา
เขาว่าคนเราหูเริ่มเฟ็ดรอดยากนะ
เฮ้ย
ก็รู้ว่าหูไม่ดียังจะมาติดก็หัวตัดหูออกซะสิ เดี๋ยวจะเสียหัว
ไอ้พอง ถ้าคนอย่างกูไม่มีหูอ่ะกูเป็นปลาไหลไปแล้ว
เป็นปลาไหลอะดีอย่ามาเป็นหนี้อย่างกับฉันเลย แกกำลังจะทำอะไร
โกกำลังจะแต่งงาน
ไอ้เรื่องงานตายเนี่ย
งานแต่ง
งานแต่งเนี่ย
เออ
เดี๋ยวจะเป็นพ่องานแม่งานจัดงานให้แก
ขอบใจมากเลยไอ้พอง
ระดับประหลัดเพชรแต่งงานทั้งที
ใช่
ต้องจัดให้ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรี
แน่นอน
แกแต่งงานทั้งที
เออ
จะต้องมีสี่คนหาม
เฮ้ย
มีสามคนแห่
อืม
มีแต่นำหน้า พระสักห้าเนรสักหก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอามาทำไมล่ะพระเนนอ่ะ
เอ๊ะก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ทำบุญตักบาตรกันบ้างหรือไงเล่า
เออจริงของมึงดิวะ
ที่บ้านนะจัดไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ที่บ้านมันคับแคบ
แล้วมึงจะไปจัดที่ไหนวะ
จัดกันบนศาลาวัด
เออกว้างขวางดีนี่วะ
กว้างขวางดีข้าวของยืมที่วัดใช้เสร็จส่งคืนวัด
สะดวกดี
จัดกันบนศาลาวัด
เออ
แล้วว่าแต่ว่า แกจะต่อโลงแกจะใช้โลงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อโลงรอหรือยัง
ลงอะไรของมึง
โลงราชพิธีแต่งงาน
โอ้ยยังเลยว่ะ
และไอ้โลงที่ว่าเนี่ยแกจะเอาโลงสำเร็จหรือว่าโลงทำเอง
เดี๋ยวไอ้พอง ไอ้ลงทำเองมันยากไหมวะ
มันไม่ยากหรอกมันมีค้อนมีตะปูมีไม้เก่าๆก็ใช้ได้แล้ว
เฮ้ยมันจะสวยงามหรือวะ
สวยที่เอากระดาษสีแปะไฟติดแล้วยิบจะยับมันก็สวยดีเหมือนกันนะ
เออจริงของมึง แล้วลงสำเร็จอ่ะ
โลงสำเร็จโดยมากเขาจะมีแอร์แถมไม่พร้อม
โอ้ ยไอ้พองกูเปลี่ยนใจละ
ทำไมอ่ะ
กูเอาลงสำเร็จ
เพราะอะไรอ่ะ
กูเป็นคนขี้ร้อน
แกเป็นคนขี้ร้อน
เออ
ถามหน่อยเถอะแกเป็นคนขี้ร้อนเนี่ยเวลาเข้าส้วมคอหันไหมเลยไหม
ไม่ใช่ร้อนแบบนั้น
ร้อนยังไงอ่ะ
หมายความมันร้อนร้อนไม่หมดต้องเปิดแอร์เย็น
แล้วจะเอาไว้สักกี่วัน
ๆวันเดียว
ทำไมไม่ไว้เจ็ดวันกันไปเลย
ว่าจะพออะไรเจ็ดวันแล้ว
จะได้ทำบุญครบรอบเจ็ดวันกันไปเลย
เว้ยบ้าไง
แล้วเรื่องมโหรีนี่ล่ะ
ทำไมก็
มันต้องมีนะ ไม่แต่กันละนาดมันต้องใช้สักอย่างไม่งั้นงานแกมันจะเหงาจะหงอย
เออจริงของมึงดีวะแต่เฮ้ยพอง
จะใช้ ใช้แต่หรือใช้ระนาด
ไอ้งานแต่งงานของกูทั้งทีด้วย
ทำไม
มันต้องใช้ระนาดวะ
มันไม่ใช้แต่
ไอ้แต่ว่ากูไม่หามาหรอก เวลาหามามันเป่ายังไงรู้ป่ะ
เป่ายังไง
แต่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 
เป่ายังไงนะ
ตะตัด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 
แต่วงที่ไหนเป่าดังแต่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 
ไอตัวทำอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะได้หาไปเป่าในห้องนอนฉันมั่งฉันจะได้เป่าเป่าแต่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 
เออนี่พ่อง
อะไรสิ
ก่อนถึงวันแต่งงานของกู มึงร้องเพลงกล่อมหอกูฟังสักเพลงสิวะ
จัดให้ตามคำขอ โมโหรีบรรเลงเพลงกล่อมหอ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติ ขึ้นบันไดด้านซ้ายและด้านขวาลงด้านหน้ารับของชำร่วยนะครับเราแจกยาหม่องเป็นของชำร่วย กรุณาอย่าเบียดครับให้พระคุณเจ้าขึ้นก่อน
เฮ้ยไอ้พ่อง
ฮะ อะไรสิ
ทำไมปีมึงวางเวงไง
วางเวงไปก่อนเดี๋ยวคลึกครื้นทีหลัง
โอ้ยมีงานแต่ง
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
พ่อง
เฮ้อเฮ้อเ
ไอ้พอง ว่าแล้วปีมึง
ฮ้อ เฮ้อก่อนเคยเห็น กันอยู่อะฮะ แมบแมบ มาโดนปืนแก๊ปเข้าโกคูลูเบลอเล
พอแล้ว
ย
ปล่อยพอ
เง
ยังอีก
บุย
ปล่อยพอ
เง
พอแล้ว พอเลย
เง
เอายังไม่พออีก
เง
ปล่อยพอ
พอสิ
ปล่อยพอ
กูบอกให้พอ
สั่งให้มันหยุดเลย
พอ
สั่งมัน เอายังอีกเอาเอา
มึงจะประโคมมึงจะประโคมพ่อประโคมแม่มึงเหรอ
เอายังอีก
ไอ้กูก็เป่าจริงมึงก็ร้องจัง
ใครเป่ามึงร้องใครร้องอ่ะเขาเป่ามึงร้อง
ไง
พอง กูให้มึงร้องเพลงกล่อมหอมึงร้องเพลงหาอะไรของมึงอ่ะ
ปูนิอีปี
เฮ้ย มึงเป็นอะไร
มีคนโทรศัพท์เข้ามา
โอ้โห
ฉันตั้งระบบสั่นสะเทือนเข้าไว้
โอ้ยกูนึกว่าไฟช็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์สไลด์
สไลด์
สไลด์
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
หัวเว่ย
ยี่ห้ออะไรนะ
หัวเว่ย
อีกทีดิ
หัวเว่ย จะถามอีกนะตะคริวกินหน้า ฮัลโหล แค่นี้นะ
อ้าว มึงคุยรู้เรื่องแล้วเหรอวะ
รู้สิครับ
รู้ยังไงอะ
อาของประหลัดโทรมา
อากูโทรมา
ครับ
อุ้ยอาไหนไว้พอง
อาก้า
ว้าย
อย่างแกไม่ต้องถึงอาก้า
โอ้โห
อาแก๊บก็ตายแล้วแก
อุ้ยมึงจะบ้าไงเรา
คืนแรกจะเลี้ยงอะไรดี
เลี้ยงอะไรของมึงนักหนาเรา
ลาดหน้าหรือกระเพาะปลา
จะมาทำไมทั้งลานาทั้งกระเพาะปลา
สีไม่ค่อยดีซะแล้ว
ทำไมอ่ะ
สีไม่ค่อยดีซะแล้ว ทำท่าจะไม่รอด
โอ้
แมงวันหัวเขียวตอมหัวให้ลืมเลย
ประหลาด
ต่อยหอ
ยัง